สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องAnthrax
สวัสดีค่ะ
ชื่อนี้ฟังดูอาจจะน่ากลัวนิด ๆ นะครับ มันมาจากภาษากรีกแปลว่าถ่านหิน
ใช่ค่ะ เพราะว่าลักษณะแผลที่ผิวหนังมันจะดำๆคล้ายๆถ่าน
สาเหตุก็คือเชื้อแบคทีเรีย Bacillus anthracis ที่มันพิเศษตรงสร้างสปอร์ได้
ซึ่งสปอร์เนี่ยแหละค่ะตัวปัญหาเลย เพราะมันทนมากจริงๆ
ทนขนาดไหนครับ
คืออยู่ในดินได้ทั่วโลกเลยนะคะ ยกเว้นแค่ที่แอนตาร์กติกาที่เดียวที่หนาวจัด
โห ทั่วโลกเลยเลยครับ แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเท่าไหร่
ๆก็ไม่เชิงค่ะ เพราะส่วนใหญ่มันเป็นโรคในสัตว์ก่อน เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน ที่เราเรียกว่า zoonosis นะคะ
อ๋อ สัตว์สู่คน
ค่ะ โดยเฉพาะพวกสัตว์กินพืช โค กระบือ แพะ แกะ ทั้งสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่า
แล้วสปอร์มันไปอยู่ในดินได้ยังไงครับ
ก็พอสัตว์ป่วยตายเชื้อในตัวสัตว์สัมผัสอากาศ มันก็จะสร้างสปอร์ปนเปื้อนในดินตรงนั้นแหละค่ะ แล้วก็อยู่ได้นานมาก
นานนี่คือ นานแค่ไหนครับ
เป็นสิบสิบปีเลยค่ะ มีรายงานว่าหลายสิบปีก็ยังอยู่ได้
โห มันระเบิดเวลารออยู่ในดินเลยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเป็นภัยเงียบจริง
แล้วที่ช่วงนี้คนกลับมาสนใจกัน เพราะมีข่าวจากประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ มีรายงานการระบาดอยู่บ้าง ก็ทำให้เราต้องกลับมาตระหนักถึงโรคนี้กันมากขึ้น
แต่ในไทยเราเหมือนจะควบคุมได้ดี
ค่ะ สถานการณ์ในไทยคือไม่มีรายงานผู้ป่วยในคนมาตั้งแต่ปี2544 แล้วค่ะ
นานมากแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็ยังต้องเฝ้าระวังเข้มข้น โดยเฉพาะตามแนวชายแดน
ครับผม
งั้นเรามาดูกันให้ชัดๆ เลยดีกว่าว่าจริง ๆ แล้วมันแพร่กระจายยังไง อาการเป็นแบบไหนทั้งในคนในสัตว์ แล้วเราจะป้องกันควบคุมมันยังไงได้บ้าง โดยเฉพาะกับสปอร์ที่มันทนสุดๆ แบบนี้
ได้เลยครับ การแพร่เชื้อหลักๆ ก็มาจากสปอร์ในดินที่ว่านี่แหละครับ สัตว์ก็รับเชื้อไปตอนกินหญ้ากินน้ำที่ปนเปื้อน
แล้วคนล่ะคะ ติดจากไหนได้บ้าง
คนเราติดได้หลายทางเลยครับ ทางแรกคือ สัมผัส
ค่ะ สัมผัสสัตว์ป่วย ซากสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์อย่างหนัง ขนเนื้อ ถ้าเรามีแผลที่ผิวหนังอยู่แล้วไปสัมผัสก็ติดเชื้อทางผิวหนังได้เลย
อ๋อ อันนี้คือแบบที่พบบ่อยสุดใช่ไหมครับ ทางผิวหนัง
ใช่ค่ะ เกิน 95%เลย แล้วก็มีทางหายใจ คือสูดเอาสปอร์ที่มันฟุ้งๆเข้าไป
เช่นในโรงงานขนสัตว์
ประมาณนั้นค่ะ หรือเวลาชำแหละซากสัตว์ที่จัดการไม่ถูกวิธี สปอร์ก็ฟุ้งได้ อีกทางคือการกิน
กินเนื้อสัตว์ป่วย
ค่ะ กินเนื้อหรือผลิตภัณฑ์นมที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ หรือปรุงไม่สุกพอก็ติดเชื้อทางเดินอาหารได้
แต่ที่สำคัญคือมันไม่ติดต่อจากคนสู่คนโดยตรงใช่ไหมครับ
โดยทั่วไปคือใช่ค่ะ ไม่ติดต่อจากคนสู่คน หรือสัตว์สู่สัตว์โดยตรง การติดต่อหลักๆ มาจากสิ่งแวดล้อมหรือผลิตภัณฑ์ปนเปื้อน
งั้นกลุ่มเสี่ยงจริง ๆ ก็คือคนที่ทำงานใกล้ชิดสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์
ถูกต้องค่ะ เกษตรกร สัตวแพทย์ คนชำแหละเนื้อ คนทำงานโรงงานฟอกหนัง ปั่นขนสัตว์ พวกนี้จะเสี่ยงกว่าคนทั่วไป
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้มาดูอาการในคนบ้าง ที่ว่ามีหลายแบบ
ค่ะ หลักๆ ก็มี 4 รูปแบบนะคะ
แบบแรกที่เจอบ่อยสุดทางผิวหนังเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ทางผิวหนังหรือ cutaneous เนี่ย เริ่มจากตุ่มแดงๆ คันๆ ก่อนค่ะ
คล้ายๆแมลงกัด
คล้ายๆ ค่ะ แต่หลังจากนั้นมันจะกลายเป็นตุ่มน้ำใส แล้วก็จะแตกออก ตรงกลางแผลจะบุ๋มลงไปแล้วกลายเป็นสีดำคล้ำ เหมือนรอยบุหรี่จี้เลย ที่เรียกว่า eschar
Eschar
แผลดำๆนี่เองที่เป็นที่มาของชื่อ ใช่ค่ะ แต่ลักษณะเด่นอีกอย่างคือ แผลตรงกลางเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจ็บนะคะ แต่ผิวหนังรอบๆ แผลจะบวมแดงมาก มักจะเกิดตรงที่สัมผัสเชื้อ เช่นหน้า คอ แขน มือ
อ่าฮะ แล้วแบบที่สองทางเดินหายใจ อันนี้ดูน่ากลัว
ค่ะ อันนี้อันตรายมาก inhalational anthrax เกิดจากการสูดสปอร์เข้าไปเยอะๆ
อาการเริ่มแรกเป็นไงครับ
เริ่มแรกจะคล้ายๆ ไข้หวัดใหญ่เลยค่ะ มีไข้ปวดเมื่อยตัวไอ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันอาการจะทรุดลงเร็วมาก
ทรุดลงยังไงครับ
จะมีปัญหาเรื่องการหายใจ หายใจลำบาก เจ็บหน้าอก เหงื่อออกมาก อาจจะช็อก แล้วก็เสียชีวิตได้รวดเร็วมากค่ะ ที่สมัยก่อนเรียกโรคคนคัดแยกขนสัตว์ Wool Sorters Disease ก็มาจากรูปแบบนี้
ฟังดูน่ากลัวมาก แล้วที่เขากังวลเรื่องอาวุธชีวภาพก็คือรูปแบบนี้
ใช่ค่ะ เพราะสปอร์มันฟุ้งกระจายทางอากาศได้ แล้วก็ทำให้เกิดอาการรุนแรงแบบนี้
ครับ แล้วอีกสองแบบล่ะครับ
แบบที่ 3 คือทางเดินอาหาร gastrointestinal อันนี้เกิดจากการกินเนื้อหรือผลิตภัณฑ์ที่ปนเปื้อนสปอร์เข้าไป
อาการก็เกี่ยวกับท้องไส้
ใช่ค่ะ จะมีอาการรุนแรง ปวดท้อง คลื่นไส้ อาเจียน อาจจะอาเจียนเป็นเลือดหรือถ่ายอุจจาระเป็นเลือดได้ อันนี้ก็อันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกันค่ะ
สุดท้ายคือแบบฉีด
ค่ะ แบบฉีด injectional อันนี้พบน้อยมาก ๆ มักจะเจอในกลุ่มผู้ใช้ยาเสพติดชนิดฉีด ที่อาจจะใช้เข็มหรือสารเสพติดที่ปนเปื้อนสปอร์
อาการเป็นไงครับ
จะเกิดเป็นฝีหนองลึกๆ ใต้ผิวหนัง หรือในกล้ามเนื้อตรงบริเวณที่ฉีด อาจจะลุกลามเร็วและรุนแรงได้ค่ะ
ฟังดูอาการในคนแต่ละแบบก็ต่างกันไป แล้วในสัตว์ล่ะครับ โดยเฉพาะพวกวัวควายอาการเหมือนหรือต่างกันไหม
ในสัตว์เคี้ยวเอื้องอย่างโคกระบือ แพะแกะเนี่ย มักจะรุนแรงและเฉียบพลันมากค่ะ
เฉียบพลันคือยังไงครับ
คืออาจจะพบว่าอยู่ๆ ก็ตายกระทันหันเลย โดยที่ไม่ทันสังเกตอาการป่วยชัดเจน หรือถ้าเห็นอาการก็อาจจะมีไข้สูง ตัวสั่น หายใจลำบาก แล้วก็มีเลือดออกตามทวารต่างๆ เช่น จมูก ปาก ทวารหนัก
มีเลือดออก
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือเลือดที่ออกมาหรือเลือดในซากสัตว์เนี่ย มักจะไม่แข็งตัวหลังตาย อันนี้เป็นข้อสังเกตสำคัญเลยนะคะสำหรับสัตวแพทย์หรือเจ้าหน้าที่
อ๋อ เป็นสัญญาณเตือนเลยว่าอาจจะเป็นแอนแทรกซ์
ใช่ค่ะ
แล้วการวินิจฉัยให้แน่ใจทำยังไงครับ นอกจากดูอาการกับประวัติเสี่ยงแล้ว
ก็ต้องยืนยันด้วยการตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ คือเก็บตัวอย่างจากผู้ป่วยหรือสัตว์ป่วย เช่นเลือด สิ่งคัดหลั่ง หรือว่าชิ้นเนื้อเล็ก ๆ จากแผล
เอาไปทำอะไรต่อครับ
เอาไปตรวจหาตัวเชื้อค่ะ อาจจะย้อมสีแกรมส่องกล้องดูรูปร่างลักษณะของเชื้อแบคทีเรีย หรือเอาไปเพาะเลี้ยงเชื้อ หรือตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อด้วยเทคนิค PCR อันนี้จะแม่นยำมาก
PCR นี่คือตรวจ DNA ของเชื้อเลย
ประมาณนั้นค่ะ เป็นการยืนยันตัวเชื้อให้แน่ใจที่สุด ถ้าเป็นชนิดสูดดม การทำเอ็กซเรย์ปอดก็อาจจะช่วยได้
เอ็กซเรย์เจออะไรครับ
อาจจะพบว่าส่วนกลางของช่องอกมันขยายใหญ่ผิดปกติ mediastinal widening หรือว่ามีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอด pleural effusion ซึ่งเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจำเพาะกับการติดเชื้อแอนแทรกซ์ทางเดินหายใจค่ะ
ฟังดูการวินิจฉัยก็มีหลายวิธี แต่พอรู้ว่าเป็นแล้วการรักษานี่ยังทันไหมครับ โดยเฉพาะแบบรุนแรง
รักษาได้ค่ะ และได้ผลดีด้วยถ้ารีบรักษาเร็ว หัวใจคือยาปฏิชีวนะ
ใช้ยาอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายตัวค่ะที่ใช้กันบ่อยๆ ก็เช่นเพนิซิลลิน ด็อกซิไซคลิน หรือกลุ่มฟลูออโรควิโนโลนอย่างซิโปรฟลอกซาซิน
เลือกใช้ตามความเหมาะสม
ใช่ค่ะ ขึ้นกับรูปแบบการติดเชื้อ ความรุนแรง แล้วก็ผลการทดสอบความไวของเชื้อต่อยา ในรายที่อาการหนักๆ หรือติดเชื้อทางเดินหายใจ อาจจะต้องใช้ยาหลายชนิดร่วมกัน หรืออาจจะต้องให้ยาต้านสารพิษ antitoxin ด้วย
ยาต้านสารพิษ คือเชื้อนี้มันสร้างพิษด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวแบคทีเรีย Bacillus anthracis เนี่ย มันสร้างสารพิษ toxin ออกมา ซึ่งสารพิษนี่แหละค่ะที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดอาการรุนแรงต่างๆ เช่นทำให้หลอดเลือดเสียหาย เกิดภาวะช็อก
อ๋อ งั้นการให้ยาต้านพิษก็คือไปจัดการกับพิษโดยตรง
ถูกต้องค่ะ เพื่อลดความรุนแรงของโรค
แล้วกรณีที่ยังไม่ป่วย แต่สงสัยว่าไปสัมผัสเชื้อมาต้องทำยังไงครับ
อันนี้สำคัญมากค่ะ คือการให้ยาป้องกันหลังการสัมผัสโรค หรือ post exposure prophylaxis ที่เรียกสั้นๆว่า PEP
ให้ยาปฏิชีวนะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ให้ยาปฏิชีวนะกลุ่มเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ให้เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อที่อาจจะเข้าไปในร่างกายแล้วก่อโรคขึ้นมาได้ ต้องกินต่อเนื่องนานพอสมควรเลย
นานแค่ไหนครับ
นานถึง 60 วันเลยค่ะ
โห 2 เดือนเลยเหรอครับ ทำไมต้องนานขนาดนั้น
เพราะว่าสปอร์ที่อาจจะสูดดมเข้าไปเนี่ย มันอาจจะใช้เวลานานกว่าจะฟักตัว germinate กลายเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรคได้ การกินยาต่อเนื่อง 60 วัน ก็เพื่อให้มั่นใจว่ายาจะครอบคลุมช่วงเวลาที่สปอร์อาจจะยังอยู่ในร่างกายและพร้อมจะก่อโรคได้ค่ะ
ฟังดูแล้ว การป้องกันไม่ให้ติดเชื้อตั้งแต่แรก น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย การป้องกันดีกว่ารักษาแน่นอน
แล้วเราจะป้องกันยังไงได้บ้างครับ
อย่างแรกเลยที่สำคัญมาก ๆ คือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคในสัตว์เลี้ยงค่ะ โดยเฉพาะโคกระบือในพื้นที่ที่เคยมีการระบาดหรือพื้นที่เสี่ยง
วัคซีนสำหรับสัตว์นี่มีประสิทธิภาพดี
ค่ะ มีประสิทธิภาพดีในการป้องกันโรคในสัตว์ ซึ่งพอสัตว์ไม่ป่วย โอกาสที่เชื้อจะแพร่มาสู่คนก็น้อยลงไปมาก
แล้วเรื่องซากสัตว์ที่ตายล่ะครับสำคัญแค่ไหน
สำคัญมากๆ มาก ๆ เลยค่ะ อันนี้ต้องย้ำเลยว่าถ้าสงสัยว่าสัตว์ตายด้วยโรคแอนแทรกซ์ห้ามผ่าซากสัตว์เด็ดขาด
ห้ามผ่าทำไมครับ
เพราะการผ่าซากจะทำให้เชื้อแบคทีเรียในตัวสัตว์ สัมผัสกับออกซิเจนในอากาศ แล้วมันจะสร้างสปอร์ขึ้นมาทันที ซึ่งสปอร์นี้แหละค่ะที่มันทนทานและแพร่กระจายไปปนเปื้อนสิ่งแวดล้อมได้เป็นวงกว้าง แล้วก็อยู่ได้นานเป็น 10 10 ปีอย่างที่บอก
เอ้า แล้วจะจัดการซากยังไงครับถ้าห้ามผ่า
วิธีที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุดคือ ต้องกำจัดซากณจุดที่สัตว์ตายเลยค่ะ โดยการเผาหรือถ้าเผาไม่ได้ก็ต้องฝังกลบให้ลึกมากๆ อย่างน้อยๆก็ 2 เมตร แล้วต้องโรยปูนขาวหรือสารฆ่าเชื้ออื่นๆ ลงไปในหลุมด้วย ก่อนกลบดินทับให้แน่นหนา เพื่อทำลายสปอร์ให้หมด หรือจำกัดการแพร่กระจายให้มากที่สุด
เผาหรือฝังทันทีตรงนั้นเลย ห้ามเคลื่อนย้ายซากด้วย
ใช่ค่ะ ห้ามเคลื่อนย้ายเลย เพราะจะยิ่งเป็นการแพร่สปอร์ไปตามทาง
นอกจากวัคซีนสัตว์กับการจัดการซากแล้ว มีอะไรอีกบ้างครับ
ก็เรื่องสุขาอนามัยทั่วไปค่ะสำหรับคนที่ทำงานในโรงงานที่ต้องสัมผัสผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เช่น หนัง ขน ก็ต้องมีมาตรการป้องกันส่วนบุคคลที่ดี ใส่ถุงมือ หน้ากาก อุปกรณ์ป้องกันต่างๆ
แล้วเรื่องการกินล่ะครับ
อันนี้ก็สำคัญค่ะ ต้องหลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ดิบๆ หรือปรุงแบบสุกๆ ดิบๆ โดยเฉพาะถ้ามาจากแหล่งที่ไม่แน่ใจ หรือพื้นที่ที่มีข่าวการระบาด ต้องกินเนื้อที่ปรุงสุกอย่างทั่วถึงเท่านั้น นมก็ต้องเป็นนมที่ผ่านการพาสเจอไรส์หรือต้มฆ่าเชื้อแล้ว
ก็คือเน้นกินร้อนช้อนกลางล้างมือเหมือนเดิม
ประมาณนั้นเลยค่ะ ใช้ได้เสมอ แล้วก็อีกเรื่องคือการให้ความรู้กับเกษตรกรค่ะ ให้เขารู้จักสังเกตอาการสัตว์ป่วย รู้วิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง ถ้าสงสัยว่าเป็นแอนแทรกซ์และที่สำคัญคือต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ทันที
การแจ้งเบาะแสนี้สำคัญมากนะครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะแอนแทรกซ์เป็นโรคที่ต้องรายงานตามกฎหมาย และเป็นโรคที่ต้องแจ้งต่อองค์การสุขภาพสัตว์โลกหรือ WOAH ด้วย เพราะเมื่อเป็นโรคที่สามารถแพร่ระบาดข้ามพรมแดนได้ง่าย ผ่านการเคลื่อนย้ายสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ การร่วมมือกันระหว่างประเทศจึงจำเป็นมากในการควบคุมโรคนี้ค่ะ
ครับผม สรุปแล้วแอนแทรกซ์เนี่ย ถึงแม้ชื่อจะฟังดูน่ากลัว แล้วก็มีสาเหตุมาจากสปอร์แบคทีเรียในดินที่ทนทานมาก
ค่ะ ร้ายแรงได้ทั้งในสัตว์และคน มีอาการได้หลายรูปแบบทั้งทางผิวหนัง ทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร
ๆ แต่ก็ยังดีที่มียาปฏิชีวนะรักษาได้ถ้าตรวจเจอเร็วรักษาเร็ว
ใช่ค่ะ แต่ด้วยความอึดทนทานของสปอร์มันเนี่ย การป้องกันเลยกลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดจริง
ทั้งการฉีดวัคซีนให้สัตว์ การจัดการซากสัตว์ป่วยให้ถูกวิธีเป๊ะๆ และก็เรื่องสุขอนามัย การกินของสุกสะอาด
ๆ ถูกต้องทั้งหมดเลยค่ะ นั่นคือหัวใจของการรับมือกับแอนแทรกซ์
ครับผม วันนี้ก็ได้ความรู้ความเข้าใจเรื่องแอนแทรกซ์กันไปเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นให้ลองคิดกันต่อนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
คือในเมื่อเราทราบแล้วว่าสปอร์แอนแทรกซ์เนี่ย มันสามารถคงทนอยู่ในดินได้นานเป็น 10 10 ปีเลย แล้วมันก็อาจจะถูกปลุกขึ้นมาหรือถูกรบกวนให้กลับมาแพร่เชื้อได้อีกครั้ง เมื่อสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไป เช่น มีการขุดดิน น้ำท่วม หรืออะไรก็ตามที่ไปรบกวนดินตรงนั้น
อืม จริงด้วยครับ
คำถามคือ เรื่องนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความท้าทายในการเฝ้าระวังสุขภาพสิ่งแวดล้อมในระยะยาวบ้างคะ แล้วเราจะประเมินความเสี่ยงการระบาดในอนาคตสำหรับพื้นที่ที่เคยมีประวัติโรคนี้เมื่อนานมาแล้วได้ยังไง แม้ว่าปัจจุบันมันจะดูสงบเงียบไปหลายปีแล้วก็ตาม
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของโรคในปัจจุบัน แต่เป็นเรื่องความเสี่ยงที่ฝังตัวอยู่ในสิ่งแวดล้อม รอวันปะทุได้ในอนาคตด้วย ขอบคุณสำหรับประเด็นนี้นะครับ